สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ทุกคนเห็นกอฟไปออกงาน เห็นในสตอรี่ว่ากอฟห้อย arm sling ทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับกอฟนะคะ ก็ เดี๋ยวกอฟจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังค่ะ ย้อนไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ เสาร์ที่ 1 มิถุนาเราไปเที่ยวก๊อฟไปเที่ยวกับเพื่อนๆกันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นเส้นทาง gravel ที่ก๊อฟกับเพื่อนๆเคยปั่นกันอยู่แล้วทางเดิมเลย ก็อีก1 กิโลจะถึงร้านกาแฟอยู่แล้ว ดัน ทางลงที่มันปกติมาก มันก็ตรงนั้นมันง่ายด้วย มันไม่ชันมากด้วย เพราะไอ้ที่ยากที่ชันที่ มัน downhill มากกว่านี้เราก็ผ่านกันมาแล้ว แต่เนี่ยมันเป็นเส้นทางเดิมที่แบบว่า มันไม่มีอะไรเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือก๊อฟไหลลงไป แล้วก็ <laughs> ล้อหน้าปัก แล้วก็เฮ้ยชัยโย ก็พุ่งตัวไปนะคะ แต่ทีนี้ กอฟก็ตีลังกาได้แค่ครึ่งรอบ มันไม่เต็มรอบ ถ้าเต็มรอบอาจจะไม่เจ็บ อันนี้มันครึ่งรอบมันก็เลยบาดเจ็บนะคะ เอาให้ดูรูป <laughs> งงเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นภาพนี้ค่ะ อยากจะซูมให้ทุกคนดู หนูเห็นไหมลูก หน้าจุ่มดินค่ะ คือจุ่มไปครึ่งหน้าแบบนี้เลย คือจุ่มแบบนี้เลยอ่ะ คือลุกขึ้นมาเนี่ย คือก็ต้อง <laughs> เพื่อเอาขี้ดินออกจากจมูก แคะหู เอาดินออกจากหูนะคะ คือแบบดินเต็มหน้าเลยตอนนั้นความรู้สึกแรกก็คือ เจ็บไหล่ แต่เจ็บหลังมาก เจ็บหลังมากกว่า ก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าจักรยานจะฟาดหลังอะไรแบบนี้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ ขำตัวเองก่อน คือแบบเพื่อถ่ายรูปให้แล้วเอาให้ดู คือแบบสภาพเนี้ย <laughs> คือแบบดูขี้มูก นะคะ ก็เจ็บแหละ ก็เจ็บ เจ็บแต่แบบเจ็บทนได้ แต่ข้างหลังคือก็แบบเจ็บมาก เจ็บจนร้องไห้ เจ็บหลังจนร้องไห้นะ คือแบบเจ็บ ก็ไม่ได้มีอะไรก็พอ มีแรงและก็ลุกตัวขึ้นมานะคะ ก็เดินไปอีกประมาณ 200-300 เมตร แล้วก็ได้พี่ ที่ร้านกาแฟนะคะ ก็ขับรถกระบะมาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็พาก๊อฟไปส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลเขาค้อ ก็ระหว่างนั่งรอเอ็กซเรย์ ก็มีถ่ายคลิปนี้ไว้ว่าแบบร่องรอยเป็นอะไรบ้าง เนี่ยมันแค่ถลอกเฉยๆเลย คือถลอกแล้วก็ฟกช้ำนะคะ ก็ระหว่างที่รอตรวจวัดความดันเบื้องต้นเนี่ย ก็ หลังจากนั้นก็เข้าไปเอ็กซเรย์ก่อนรอบแรกซึ่งบุรุษพยาบาลบอกว่าอุ๊ยยกแขนได้นู่นนี่นู่นยกแขนได้ถ่ายรูปได้ไม่หักครับไม่หักนั่งรอหมอนั่งรอเจอหมอด้วยความสบายใจจน ส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ไปให้หมอดูหมอบอกหักจ้าหัก ก็แบบตอนแรกร่าเริงแล้วเอ้ยไม่หักยกแขนได้แล้วพอบอกหมอว่าหักปุ๊บก็แบบ อุ้ยหัก คือเข้าใจไหมคือถ้าหักอ่ะมันต้องแบบใช้เวลา recovery 2 เดือนคือแบบเฉาตายแน่เลยฉันคือเฉาตายแน่เลยอันนี้คือภาพเอ็กซเรย์ที่ โรงพยาบาลเขาค้อนะคะก็จะเห็นว่ามันหักค่ะ เพื่อนๆนักปั่นคนอื่นที่เขาหักเนี่ยเขาจะหักเดี๋ยวเปิดให้ดูยังไงดีหักช่วงนี้ใช่ไหมตรงช่วงตรงกลาง ตรงช่วงตรงกลางไหปลาร้าส่วนของกอฟอ่ะกอฟหักตรงช่วงปลายตรงช่วงปลายกระดูกตรงโคนตรงนี้นะคะ ก็ไม่อะไรก็พอรู้ว่าหักแล้ว step ถัดไปก็คือ หาหมอ ออกไปพร้อมกันก็กลับพร้อมกันค่ะ
โอ้ยใส่เสื้อโรงพยาบาลมาเลยอ่ะ ตายแล้ว
แต่ขาไปคือกับเสื้อปั่นนะขากลับเป็นเสื้อโรงพยาบาลว่ะ
โอ้เสื้อปั่น
หายไวๆ
โอ้
แม่งเหี้ยอะไรวะ
มีเสื้อที่ระลึกมาด้วยอ่ะ
เป็นเสื้อที่ระลึก
ตายแล้วเครื่องแบบโอ้โอนะ
โอ้
โอ
อย่าขำชัดกัน
้
อย่าขำเลยอย่าขำแรง
อืม
อย่าขำแรง
โอ้โอนะ
โอ้ ละ
อืม
ไม่เป็นไรหมอบอกว่านิดเดียว
อ
หมอบอืกไอ้กระดูกแตกหมอไม่ได้กังวลเรื่องกระดูกแตกแต่ทีเนี้ยไอ้เขาเรียกว่าเอ็นมัน
ม
เอ็นอาชีพ
ดีดขึ้นมา
มันงัดขึ้นมาไปจัด
ใช่หมอ ใช่เดี๋ยวหมอไม่หมอบอกเจาะ3รูแล้วดึงเอ็นลง
กลับไป ดึงเอ็นอ๋อโอเค
แป๊บเดียวหายหมอบอก
อ๋อไป
3 วันกลับมาปั่นได้แล้วหมอบอก
หมอเขาค้อหรือหมอที่กรุงเทพ
ก็คือกรีดแล้วใส่ทูนเข้าไปแล้วก็ไปเกี่ยวเอ็น
หมอที่กรุงเทพหมอที่
โอเค
ให้มันเข้าที่
กรุงเทพ ใช่
โอเคโอเค
แค่ไปดึงเอ็นลงให้มันเข้าที่แค่นั้นเลย
ตอนนี้เอ็นมันปิ้น
มีเสื้อที่ระทึกซะด้วย
เอ็นมันปิ้น
เอ็นมันปิ้น
ดึงสามเส้นเนี่ยดึงจากทางขาใช่ไหม
บ้า
อ๋อ
ชุดยูนิฟอร์มชุดยูนิฟอร์ม
มันได้ยูนิฟอร์มเป็นที่ระลึก
ได้ที่ใช่โอ๊ยปวดหลังมากเลย
อ่า
บอกห่วงอย่างเดียวหลังหักไหมคะหลังหักไหมคะอะไร
ไม่มีอะไรหักเนาะโอเคแค่เอ็นสะดุ้ง
ไม่มีอะไรหักค่ะ
เอ็นสะดุ้ง
เอ็นสะดุ้ง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เอ็นสะดุ้ง
จักรยานมาฟาด
Finally
ฟาด
หลัง
เออเอ็นสะดุ้ง
แต่ไหลอะลง
ที่เราบอกว่าเราจะทิ้งจักรยานอ่ะดูดิมันทิ้งใส่ก๊อฟเลย
มันทิ้งตัวทุ่มเลย
เป็นไงล่ะโดนทิ้งกลับ
มันทุ่มใส่ก๊อฟเลย
โอ้โอ้นะโอ้นะหายเร็วๆ
โอ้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  จำหน่ายหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ
ทำนายหนึ่ง
เขินเลย
ไม่เป็นไร
พอรู้ว่าหักแล้ว step ถัดไปก็คือ หาหมอ หาคุณหมอทำยังไงก็ได้ให้เราได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดก็ติดต่อประสานงานไปทาง Organizer ที่ก๊อฟรู้จัก เพราะว่าก๊อฟเคยได้ร่วมงานกับทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ก็เลยมี connection รู้จักทีม Organizer ก็เลยโทรไปรบกวน คุณน้องค่ะคือพอดีพี่ประสบอุบัติเหตุอะค่ะจำได้ไหมว่าเราเคยทำงาน orthopedic ด้วยกัน รบกวนขอ contact คุณหมอหน่อยได้ไหมคะ คือน้องช่วยติดต่อประสานงานคุณหมอให้พี่หน่อยได้ไหมคะ คือพี่ต้องการผ่าตัดด่วน น้องก็น่ารักมากก็ติดต่ออะไรให้ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ไปถามเพื่อนๆว่า ถ้าจะผ่าตัดเนี่ยเราต้องอดน้ำอดอาหารไปเลย 8 ชั่วโมงก็คำนวณเวลาเลยตอนนั้นก็ รถล้ม 9 โมงครึ่งกว่าจะหาหมอออกเสร็จจากโรงพยาบาลเขาค้อในเที่ยง หิว หิวก็ยังไม่ได้กินอะไรก็เลยก็แบบ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวจะต้องขับรถกลับเข้ากรุงเทพใช้เวลา 6 ชั่วโมง แล้วถ้าได้ผ่าตัดเลยก็คือ 2 ทุ่มวันเสาร์เลย ก็งั้นกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนก็ขอกินข้าวก่อนจะได้ท้องว่างยาว 8 ชั่วโมงไปผ่า ก็เลยไปแวะครัวเขาค้อร้านประจำค่ะ ก็ได้ของขนมของฝากมาเพียบคือก๊อฟชอบมากก๊อฟชอบกินเผือกไส้มะขามมาก อร่อยมาก ป้าเจ้าของร้านน่ารักมาก คือเห็นเราแขนเจ็บแต่เราก็หิวอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ เจ็บแต่ก็หิวอ่ะ คุณป้าน่ารักมาก <laughs> มายืนปอกมังคุดให้กินนะคะ อ่ะกินหน่อยลูกหวานๆนะ อ่ะก็เสร็จจากเขาค้อก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพนะคะ ก็ระหว่างทางเนี่ยก็ได้โทรคุยกับคุณหมอประสานงานว่าจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลไหนดีคะคุณหมอหาห้องผ่าตัดหาห้องพักฟื้นของหนูได้ที่ไหนคะก็ได้สรุปนะคะ ก็ได้ผ่าที่โรงพยาบาลธนบุรี1ค่ะ ก็ได้คุณหมอสิทธานะคะ ขอบคุณคุณหมอมากเลย คุณหมอก็เรียกว่าสัมมนาอยู่ก็รีบสัมมนาเสร็จนะคะ ในวันอาทิตย์ คุณหมอก็สัมมนาเสร็จก็รีบขับรถมากรุงเทพมาผ่าให้ก๊อฟเลยตอน 4 โมงเย็น ซึ่งก็ถือว่าก๊อฟโชคดีมากที่ก๊อฟประสบอุบัติเหตุวันเสาร์ วันอาทิตย์คุณหมอมีคิวว่างผ่าให้พอดีก๊อฟก็ได้ผ่าในเย็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็พักฟื้นเรียบร้อยจนถึงวันนี้วันศุกร์ก็ผ่ามาแล้ว 5 วันก็ได้มาออกงานนี่อยากจะอวดแผล ทุกคนตกใจแต่จริงๆจะบอกว่า ก๊อฟว่าไม่เจ็บไหล่เลย ตรงหัวไหล่เนี่ยก็มีอาการปวดบวมช้ำธรรมดานะคะ การ recovery ก็ค่อนข้างดีก็คือแผลช้ำเนี่ยเริ่มเขียวเริ่มเหลืองและเริ่มหายดีแล้วนะคะ แต่ที่ก๊อฟจะเจ็บมากๆก็คือก๊อฟจะเจ็บ บริเวณหลังนะคะ ก็มัน attack เนอะมันร่างกายเราเกร็งกล้ามเนื้อเรากระตุกกล้ามเนื้อเราตกใจเราก็ตกใจเราก็เจ็บหลังมากเลยนะคะอ่ะอันนี้ไม่เท่าไหร่ก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนหลังก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันค่ะ เรียกว่าผลการผ่าตัดทุกอย่างอ่ะน่าประทับใจมากคุณหมอชมด้วยนะ เพราะว่าแผลกอฟอะ
ตื่นแล้วจ้า
หมอบอกผ่าง่าย <laughs> คุณหมอบอกผ่าง่ายนะคะ เพราะว่ามันหักช่วงปลายวิธีการก็ง่ายมากเลย หมอก็พูดง่ายๆ ตอนคุยโทรศัพท์ ก็เดี๋ยวผ่าเข้าไปดูก่อนนะคะ ก็ไม่น่าอะไรก็เหมือนตอนนี้ที่ไหล่มันยกเนี่ย เพราะว่าเอ็นมันฉีกขาด ตัวกระดูกมันก็เลยเด้งขึ้นมา วิธีการที่คุณหมอทำให้กระดูกยุบลงไปทำยังไงรู้ไหมคะ คุณหมอติดกระดุม 2 เม็ดเป็น เหล็กไทเทเนียมหรืออะไรสัก something อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะติดกระดุม 2 เม็ดร้อยเอ็นใหม่ไปตรงกระดูกนะคะเราก็จะได้หัวไหล่ใหม่เวอร์ชันอัปเกรดค่ะ คือเป็นเวอร์ชันนี้นะคะ ให้กำลังใจเหรอคะมี นี่เลย นี่นะคะ ติดกระดุม 2 เม็ดแล้วก็ร้อยเอ็นค่ะ ก๊อฟก็ได้เอ็นเทียมนะคะเวอร์ชั่นที่แบบยืดหยุ่นได้หลังจากนี้คือคุณหมอค่ะคุณหมอถามว่าหายไปหายดีแล้วจะออกกำลังกายอะไรบ้าง เหมือนเดิมค่ะคุณหมอหนูเพิ่มเติมหนูคิดว่าหนูว่าจะตีกอล์ฟหนักขึ้นแล้วก็อยากจะแบบมีตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยลองรับไหวไหมคะ หมอบอก อย่าดื้อหมอขอเดือนครึ่งหมอขอเดือนครึ่งที่แบบอย่าดื้ออย่าซนนะแล้วก็ใส่ arm sling เดือนนึงนะใส่ arm sling เดือนเดียวหมอขอรับรองหมอทำให้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแน่นอนนี่ดูรูปนี้จะชัดกว่า นี่นะคะนี่ คือก๊อฟหักตรงช่วงนี้เส้นเอ็นชิ้นนี้ก๊อฟขาด หมอก็เลยติดกระดุม2เม็ดแล้วก็ร้อยเอ็นกับกระดูกฟึบฟึบฟึบเสร็จจ้า ไหล่ใหม่เวอร์ชันอัปเกรดนะคะ <laughs> ก็หลังจากนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขอบคุณทุกคนนะคะที่ inbox เข้ามาถามเป็นอะไรเจ็บมากไหมถามว่าเป็นอะไรก็คือไหปลาร้าหักช่วงปลายนะคะเจ็บไหมก็ เจ็บกับตกใจแต่ก็โชคดีที่เจ็บไม่มากโชคดีที่เจ็บไม่มากแล้วก็โชคดีที่ได้คุณหมอน่ารักนะคะที่ คุณหมอน่ารักทีมงานพยาบาลทุกคนนะคะพร้อมใจกันช่วยเหลือกอฟทำให้กอฟสามารถรักษาตัว Recovery เข้ากลับมาได้ไวก็ต้องขอบคุณทีมแพทย์คุณหมอทุกๆท่านด้วยนะคะที่ดูแลแล้วก็ทำให้หนูแบบฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้ค่ะก็หลังจากนี้นะคะกอฟก็ดูแลตัวเองโดยการกินนอนพักผ่อนอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำกายภาพบำบัดตามที่คุณหมอแนะนำแค่นั้นเลยอีกเดือนครึ่งเราได้ซ่าได้ซนกันเหมือนเดิมจ้ะก็ช่วงนี้เราก็อาจจะทำคลิปแบบตะลุยกินไหมหรืออะไรไหมเดี๋ยวเราว่ากันค่ะไม่ห่างหายกันไปแน่นอนเลยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงกอล์ฟแล้วก็ขอบคุณที่ เป็นห่วงค่ะก็ขอโทษด้วยถ้าทำให้ใครตกอกตกใจนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะหายดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางสายธุดงค์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะธุดงค์ข้ามเขาลูกโน้น แล้วก็อ้อมสันเขาด้านนี้นะคะ เพื่อไปเจอถนนดำ
ตรงนั้นคือใช่คราวที่แล้วที่โดรนบินถ่ายไหม
ใช่ใช่ใช่ คู่ขนานกันไป แต่ตอนนี้ ขอดูเกจิชื่อดัง เดินสายธุดงค์ก่อนนะคะว่าไปทางไหน
ดินมันปั่นยากมากเลยอะมันกินแรงแล้วมันก็ลื่นนิดนึง
มันสลิป ดูนี่ดิ
ใช่ มันมีความยวบเหมือนดินร่วนแต่มันเหนียวเหมือนดินเหนียว
ใช่ มันยวบแล้วก็ลื่น
ถ้าฝนลงมานี่ไม่ต้องสืบ
นั่นค่ะ คือที่ที่เราจะไป เอาไม่ดูเราไม่เห็นลายเลยไปเลยพี่ จะลอกลายหน่อย
กอบตามไม่ทันนะ
เออเนี่ยเอ็กเปิดไงเอ็กเปิดไปเลย
มันชันมากเลยเหรอพี่
มันชันเยอะนู่นน่ะดูยอดไผ่นู่นน่ะ
โอ้โห ยอดไผ่เลย แล้วนั่นเขาเข้าไปทำอะไรกันพี่ มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
วาวเก่งท้องไว้แล้วค่อยๆดันขึ้นไป
ดูทาง
ไปกันต่อ
เห็นไหมนะข้างหน้ามีธงบอกหยุดเข็นได้แล้ว
เห็นธงแล้วค่ะ
ธงส้มเนี่ย
ธงส้ม
หรือสีอะไรวะเนี่ย
สีโอรส
โอรสชมพู
โอรสชมพูส้ม
เจอฝนแน่ๆ แล้วนี้ขนาดไม่มีฝนนะ ยังเหนียวขนาดนี้
อะไรหนอ โอ้ย ใจมันมี โอ้โห น่าจะโว้ย อันนั้นคืออะไรคะ อันนั้นคือกำแพงปะคะ สไลเดอร์สวนสยามไหมเนี่ย2 ขั้นเลยนะ
ดูต้นไม้นะ อันนี้ต้นไม้ตรงนะ ดูความเอียงความชันของมัน ดูท่าจูง ทั้งเอียงทั้งชัน ไม่มีอะไรจะทำกันละ นู่นเลยที่พักเรา เลยที่เห็นหญ้าเขียวๆไปทางนู้น แล้วก็ปั่น ข้ามแนวสันเขามา พี่หมายเอาไง โอ้ไอเด็กลูกหาบนี่แม่งเก่งว่ะ รู้ลายด้วย ไหนสวรรค์
ตรงนี้ครับพี่สวรรค์ทั้งนั้นเลยรอบตัวเรา
รู้ได้ไงว่าเป็นสวรรค์
เรารอดตายจากตรงนู้นแล้ว
รู้ได้ไงว่าเป็นสวรรค์ ไหนนางฟ้า ไหนนางฟ้า โอ้
ขึ้นมายืนบนสวรรค์ไง มองไปทางไหนก็มีแต่นางฟ้า
นี่เขาบอกว่าเขาขอยืนอยู่บนสวรรค์คือขออยู่เหนือนางฟ้าแปลว่าอะไรวะ
จะได้มองเห็นนางฟ้าทุกคนเลย
แปลว่าอะไรนางฟ้าว่าไงยอมให้อยู่เหนือไหม
ไม่ยอม
ยังไงแม่ยังไง
ไปอีกนึงหมดแล้ว
นั่นไง สองพี่น้องกำลัง เรียนรู้จากกันและกัน วิธีการจัดการนางฟ้า
เทคนิคการปั่นนะคะเวลาเราหมดแรง อมลูกอมเย็นๆจะทำให้ แสบทรวงอกแล้วมีแรงปั่นต่อ ไปกันต่อ
ไปสองสาว
มาได้พิจารณาแล้ว
โอ้ที่เหลือทางลงแล้วสบายแล้ว
อ้าว
ตื่นแล้วจ้า ตื่นเพราะอะไรรู้ไหม พยาบาลร้องเพลง ตื่นมาเลยทุ่มหนึ่ง เอ๊ะกี่โมงนะทุ่มครึ่งว่า เออพยาบาลร้องเพลงเพี้ยน ไม่รู้จะทำยังไงให้พยาบาลรู้ว่าเราตื่นแล้วเลยถอดไอ้นิ้วออกให้เครื่องมันร้อง แผลสวยไหมดูให้หน่อยดิ ห่วงงาน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงกอล์ฟแล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะก็ขอโทษด้วยถ้าทำให้ใครตกอกตกใจนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะหายดีแล้วค่ะ <laughs>